เบิ่งของบ่าวเซียน ของแปลงนี้ อัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง ตอดดอก มาจังแท้วะ ดอกก็เริ่มบานพี่น้อง ใบอ่อนก็เริ่มแบแล้วล่ะ ใบแบแล้วครับ ใบอ่อนพี่น้องเอ้ย ทุกแปลงเลยปีนี้ ปัญหาบ่สิดบ่สุดบ่สิ้น คักอีหลี ดอก บ่าวเซียน บ่าวเอิด พี่น้อง เสียงเครื่องดังบ่พี่น้อง เราได้ดอกรุ่นล่าสุดเลย ดอกใบ ใบอ่อนก็เริ่มแล้วพี่น้อง รุ่นแรกยับโพแล้ว แต่ก็น่าสิมีผลหางแย่บ่พี่น้อง รุ่นนี้น่าจะบ่มี แบเริ่มสิเบิดแล้วพี่น้อง บางอัน ใบแรกเริ่มแบ ใบสอง ใบสาม อย่ารอเลย อย่ารอเด้อเอิดนี่
ฮะ ฉีดแล้ว ฉีดเมื่อเช้า
เออ รอบ่ได้ก็รอไปกำกวมเลยนี่
กำกวม ตัดใจฉีดเลย
รุ่น มีรุ่นเดียวนี่
เห็นไหม เหลือสองลูก
สองลูกก็จักสิรอดบ่รอดเด้อนั่น บ่เห็นพี่น้องเอ้ย โอ้ หางแย่ เริ่มนั่นแล้ว ใส่ปุ๋ยบ่นี่
ไม่ได้ใส่ ธรรมชาติ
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 บ่ขึ้นตีหมวกออกเอิด เราเอิดบริหารจัดการ
ไว้ช้า เพราะมันยังไอ้นั่นอยู่ ของหนูมัน แล้วมันถีบออกรอบนี้ เออ ไม่ติด ไม่ค่อยติด ไม่ติดหมวก หมวกหลุด มันหลุดอะ หลุดเองได้
หลุดเอง
ปีที่แล้วติด นี่ เป็นหลวม
เออ สิเอาหลายปานใดล่ะต้นนี้
20 กว่าลูก
โอ้
ปีนี้เอา 20 กว่าลูกพอ อย่าไปแบกมันเยอะ
เร่งใบแล้วบ่เดี๋ยวนี้ คือบ่ไล่ให้พวกบ่ทันแบแบเลย มันสิไปแบทีหลังปัญหามันสิเกิดนะ เพราะว่ามันสิกำกวมนะ พี่ว่า
หัวมันยังห่างปกติมันยังสั้นอยู่
แล้วแต่ นี่คือสูตรบ่าวเอิร์ธ เอาพี่น้อง เพิ่นลองตีน้ำ ขึ้นน้ำแล้ว สูตรเพิ่น คนการบริหารสวนไผสวนมันพี่น้องเอ้ย สูตรไผสูตรมันเด้ ประเภทดินเฮาก็ฮู้ดินเฮา ว่าดินเป็นลักษณะแนวใดแบบใด พิจารณาเอาพี่น้องเอ้ย มันเป็นอากาศ ดินมันชื้น มันคุ้ม คักๆ ตีน้ำทีเดียวเลยพี่น้อง เอ้ย พู้นแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นอยู่ข้างล่างนี่ บ่าวศักดิ์เดินขึ้นมา ขึ้นมา ดันทีเดียวเลยพี่น้อง เครื่องจักแรง
13 แรง
13 แรง ส้นต่ำ
นี่ดิ โดนฝนก็ได้แค่นั้น กำลังออกมาแล้วนะ ตามกำลังทยอยจะพัก
เออ
โดนฝนหยุดเลย
ผ่านแล้วนะ ผ่านแล้ว ทำนี่แหละครับพี่น้อง
นี่หนูว่าจะมาไล่ที่นี่นะ ไล่ที่ทำใบเลยนี่
เออ
มันที่เฉพาะที่มันต้นดกๆ อะ ที่ยอดเดินตัด
เอาสักมาอัปเดตของบ่าวเอิร์ธให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ